ของสถานการณ์อีโบลาในสหรัฐอเมริกาก็คือมีติดและเหยื่อรายแรกของอีโบลาที่อเมริกานะคะปรากฏว่าตอนนี้ทางการสหรัฐก็ได้สั่งกักบริเวณญาติของบรรดาของผู้ป่วยนะคะคือนายโทมัสเอริกดันแคนค่ะเป็นเหยื่ออีโบลารายแรกของสหรัฐนะคะพร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่นั้นเข้าเฝ้าเวรยามตลอด
ครับ อืม ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ สำนักงานสาธารณสุขของเท็กซัสออกแถลงการเรื่องการกักบริเวณสมาชิกครอบครัวของนายโทมัสเอริกดันแคนชายชาวไลบีเรียนะคะที่เดินทางเข้ามาในสหรัฐเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนก่อนล้มป่วยด้วยอาการที่ติดจากเชื้อไวรัสอีโบลาในเวลาต่อมาโดยบังคับใช้มาตรการห้ามออกนอกที่พักอาศัยเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังสั่งห้ามบุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมผู้อยู่ภายในบ้านหลังนี้เด็ดขาดด้วยโดยจะมีสายตรวจผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าเวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเรียกคนใกล้ชิดเหยื่ออีโบลาอย่างน้อยร้อยคนมาตรวจร่างกายอย่างละเอียดซึ่งเป็นมาตรการจำเป็นในการยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสอีโบลาในสหรัฐค่ะทางนี้สายการบิน United Airlines นะคะซึ่งเป็นสายการบินที่ดันแคนโดยสารเข้ามาในสหรัฐออกประกาศขอความร่วมมือให้ผู้โดยสารที่เดินทางมากับเที่ยวบินเดียวกันนี้นะคะได้เดินทางไปเข้ารับการตรวจจากศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐอีกด้วยค่ะนอกจากนี้สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานว่าช่างภาพของสำนักข่าว ซี เอ็น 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 บี ซี ค่ะวัย สามสิบสาม ปีทำงานเป็นสื่อมวลชนอยู่ในไลบีเรียก็ได้ป่วยติดเชื้อไวรัสอีโบลาและเตรียมเดินทางกลับมารักษาในสหรัฐซึ่งถือเป็นชาวอเมริกันรายที่สี่ที่ป่วยติดเชื้อไวรัสมรณะขณะทำงานอยู่ที่ไลบีเรียนะคะหลังจากก่อนหน้านี้มีแพทย์และพยาบาลชาวอเมริกันสามรายที่ป่วยแล้วก็ติดเชื้อด้วยค่ะ